วันนี้นะครับผมก็นึกสนุกนะครับ หาซื้อที่ชาร์จในรถร้าน 20 บาททุกอย่างมาลองเล่นดูนะครับ โอ้โห ก็ดูวัสดุคุณภาพ เรียกว่ากลางๆเฉยๆนะครับ มาลองเล่นเฉยๆนะ จะดูว่ามันชาร์จได้ดีแค่ไหนนะครับ เขียนว่า Intelligent Charging Superior Speed Optimal Safety มีความปลอดภัยสูงด้วย 20 บาท เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะคุณภาพมันจะดีขนาดไหนนะ เอ๊ะทำไมมันเสียบไม่เข้า เข้าแล้ว อุ้ย ติดด้วยอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในไอ้ที่ชาร์จในรถ 20 บาทเนี่ย ข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะ นี่คือภายในมัน ไม่มีอะไรมาก มี capacitor 2 ตัว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟนะครับ ไม่มีอะไรมากเลย แล้วก็ที่ อันนี้คืออะไร สปริง อ๋อ อันนี้ ground วะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เรียกว่าพอใช้ได้นะ พอใช้ได้ พอใช้อ่ะ ก็จะประมาณนี้ปะนี่ครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เราก็ทำการรื้อข้างในดูแล้วมันก็เรียกว่าการประกอบก็กระจอกกระแจกตามราคานะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ในระยะยาวไหมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเสียบติดอะไรติดชาร์จแบตเข้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครที่อยากซื้อมาลองเล่นก็ไปหาเล่นดูนะครับ อาจจะสามารถแปลง capacitor ข้างในให้มันแข็งแรงกว่านี้อะไรพวกนี้นะครับ ดู ให้มันแข็งแรงกว่านี้ก็ต้องลองดูนะครับ แต่ว่าผมอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันนะตัวนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่า ใช้งานได้ดีแค่ไหนนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปดีกว่า ไปชาร์จแบตดีกว่า